บสวัสดีครับ
ปิดกล้องแล้วเป็นไงบ้าง
ปิดกล้องแล้วเป็นไงบ้าง ยังรู้สึกคิดถึงอยู่เลย
คิดถึงคิดถึงบรรยากาศการออกกอง
ใช่ ใช่
เหมือนเดิม
เราถ่ายกันประมาณยี่สิบห้ากว่าคิว
ยี่สิบห้าคิวครับ
เร็วมากเร็วมากครับแต่ว่าก็รู้สึกว่ากองนี้คือต้องบอกว่ากองนี้รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆตั้งแต่ เคยเล่นมาเลยพี่ใหม่คือเก่งมากนะ
ใช่
ใช่พี่ใหม่เป็นไง
พี่ใหม่ก็คือพี่ใหม่อ่ะแบบ เก่งแล้วก็ทำทุกอย่างเร็วทำให้เราอ่ะจะต้องทำการบ้านเยอะ เพราะว่าถ้าเราถ้าเราแบบพลาดไปนิดหนึ่งเนี้ยทุกอย่างจะแบบมาติดขัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่ใหม่เก่งแล้วเนี่ย
ใช่
เขาสอนให้เราแบบว่าพยายามที่จะแบบทำให้เราเก่งตามด้วย
ใช่
ที่ว่ามันเป็นพีเรียดมันละเมียดแค่ไหน
เฮ้ยละเมียดมากซีนพี่ใหม่อ่ะ
detail เยอะมากครับ
detail เยอะมากครับความสวยงามทั้งเรื่องของภาษาการพูดและมุมมองของการเล่าเรื่องและภาพที่จะออกมาสำคัญมาก
ใช่ นอกจากเรื่องแบบภาพเรื่อง ซีนอะไรต่างๆแล้วเรื่อง acting ก็ต้องละเอียดมากขึ้นด้วยเพราะว่าแบบว่าคนสมัยนั้นเขาต้องพูดยังไง
อืม
แบบการแสดงยังไงอะไรเงี้ยก็ได้ เอ่อ acting coach แม่มาด้วยครูแอลมาให้เป็น
อืมผู้แอล ใช่
acting coach แล้วก็พี่ใหม่มาช่วยดูด้วยคือจะได้กลิ่นไอความแบบสไตล์พี่ใหม่นะความแบบบุญเพอะไรเงี้ย
ครับ
ก็สนุกมากอยากดูแล้วคือทุกซีนสวยมาก
อยากดู
อยากดูแล้วเหมือนกัน
ผมก็อยากดู
ที่จริงพอจบแล้วมันมี
ถูกต้องครับ
skill อะไรติดมามันด้วยความที่มันเป็นพีเรียดมันก็ต้อง มันมีต้องเชื่องช้าและภาษาอีกมันมีติดมานะมันมา
ที่อย่างชัดๆเลยนะไม่ว่าเรื่องบุคลิกภาพเพราะว่าอย่างแก้วตาเนี่ยรับบทโดยเบฟซึ่งต้องไปเรียนรำเพราะฉะนั้นแล้วท่าทางหรือว่าอากัปกิริยาเนี่ยมันเปลี่ยนเรามากจนกระทั่งบางทีเราก็ลืมไปว่า มีคนทักว่าทำไมเรานั่งหลังตรงจัง เราก็เลยบอกว่าหรอ
อ่า
ยังไงยังไงใครเรียกยังไงยังไงยังไง
ทำไมเบฟนั่งหลังตรงจังเบฟก็เลยบอกว่า หรอ
หลังโตหลังแอน
เออนี่มัน
หลังโตหลังโตใช่ครับมันแบบว่าเออว่ะ
นี่คนนี้
ก็จริงเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเอง จะนิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบ คือเพราะว่าต้องไปเวิร์กช็อปกันยืดต้องไปนั่งเราเป็น เจ้าขุนเนาะเออเราเป็นแบบว่าเจ้าขุนนายก็ต้องแบบมีการแบบวางตัวที่มันนั่นมากขึ้นก็รู้สึกว่าตัวเอง
อืม
นิ่งขึ้น สุขุมขึ้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะอายุด้วยหรือเปล่า
เฮ้ย
ทำไมนิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ครับซึ่งมีนี้ด้วยตลกมากผมลงใน X ไปแล้วคือมีวันหนึ่งเลิกกองที่จะไปเซเว่น
เออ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 
ก็ ติดพูดสั่งเขาเวฟของ
อ่ะ
เขาถามว่าเวฟไหมเวฟขอรับ
เรียบร้อยขึ้นมาทันที
เวฟ
พูดคำว่าขอรับแล้วเขาก็มองแล้วก็
เวฟขอรับ
อ๋อครับ
จ้ะ จ้ะแล้วเขาตอบว่าอะไร
ที่บ้านสอนมาดี
จ้ะ
ได้เจ้าค่ะ
มันติดแล้วพูดทั้งวันไง
เออใช่
ใช่
นี่แหละเรื่องราว
เดี๋ยวพอมันถ่ายจบแล้วมันคิดว่าเรื่องนี้มันน่าติดตามยังไงหมายถึงพอเราได้อยู่กับมันมาแล้วปั้นมาจนปิดกล้อง
อืม ความน่าติดตามของแบบจากที่เราปิดกล้องแล้วนะครับรู้สึกว่า อ่าจากที่ pilot ที่ทุกคนเห็นไปอ่ะอันนั้นเบฟมองว่ามันเล่นอะไรไม่ได้ เบฟมองว่ามันเป็นแค่แบบเหมือน สิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ใช่
แล้วหลาย ๆ คนอาจจะกลัวการ jump scare กลัวแบบว่าแนวว่าแบบมันเป็นหนังผีหรือเปล่าเดี๋ยวบอกเลยว่ามัน friendly สำหรับทุกคนสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในการที่ซีรีส์เราเนี่ยผสมผสานวัฒนธรรมต่างๆ ที่มีความเป็นไทยนาฏศิลป์ไทย แล้วก็เรื่องราวของแบบว่าประเพณีด้วยอืมเพราะว่าน่าติดตามตรงนี้เลย
ใช่ ซีรีส์เรื่องนี้ทำมาจากนิยายอสงไขยซึ่งเป็นนิยายแบบที่ทุกคนรักมากๆมีแฟนคลับเยอะเยอะมากๆเราก็อยากทำออกมาให้ดีแล้วด้วยมันเป็นสิ่งที่ทำออกมาที่ใหม่ตีความออกมาเป็น romantic comedy ที่มีความพีเรียดซึ่งซึ่งมันออกมาได้น่ารักมากและกลมกล่อมมากก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงครับ
ครับ ใช่
อย่าบอกคนดู pilot แล้วมันเขาคาดหวังแล้ว เนื้อหาจริงๆมันจะดูแบบ อะไรกว่านี้ไหม
เกินหวัง
ยังไงยังไง
ใช่มันเกินกว่านั้นเยอะ
ให้หวังได้ไหมให้หวังได้ไหมหรือว่ายังไง
ต้องมีความหวังก่อนต้องหวังครับผมต้องหวังหวัง
เราเล่นเองเรารู้สึกได้ไงว่าเนี่ยแหละความหวังครั้งใหม่
ใช่
โอ้โห
รู้สึกว่าเออสิ่งที่เราเล่นไปดีกว่าตอน pilot เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
เยอะมาก
ตอนนี้เสียงในหัวมันคิดยังไงว่ามันดียังไงนำเสนอมาเสียงในหัว
ใช่
คือด้วยด้วยกลิ่นอายความรักของคุณพระนายกับแก้วตาเนี่ย
เสียงในหัวยาวมาก
ใช่เล่าเรื่องเดี๋ยวเล่าเรื่อง
เออเราเรื่อง
ความรักของคุณพระนายกับแก้วตาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มัน อบอุ่นแล้วมันน่ารักมากเวลาแบบบิลลี่เบฟรู้สึกในตัวละครเขารักกันแบบว่า
อืม จริง
มันมีแต่ความรักที่ อบอุ่น
อินนะเขาอินนะเพราะว่าวันวันปิดกล้องวันสุดท้ายอ่ะ
โอ้
ถ่ายซีนสุดท้ายแล้วมันเป็นซีน in love กันอ่ะแล้วเขาเขาอินจนเขาร้องไห้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มัน off scene มันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมรู้สึกว่ามันคิดในใจว่า มันเป็น ซีนสุดท้ายที่เราจะได้เป็นเขาแล้วนะซีนสุดท้ายที่เราเป็นตัวแทน ในการที่แบบถ่ายทอดเรื่องราวความรักของเขาทั้งคู่อย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า เราอยาก เราอยากเล่นมากกว่านี้
อืม
เพื่อให้แบบว่าตัวละครเขาดู sweet มากขึ้นอีกเรื่อยๆ
อืม
แสดงว่าจริงๆบิลลี่ก็เอาเขากลับบ้านไปด้วยเหรอ มันมีติดกลับไปไหมหรือว่าไง
เออบิลลี่กับคุณพระนานอนกอดกันทุกคืนครับ
อะไรนะ
จบ บิลลี่กับคุณพระนา
บิลลี่กับคุณพนายนอนกอดกันทุกคืน
นอนกอด
ก็คือคนคนเดียวกันเหรอ
ใช่ผมเล่นเป็นคุณพระนายครับ
ไม่กอดใครไม่รู้ด้วยแล้วนะ
อันนี้เรื่องไม่กอดกันเหรอหรือว่ายังไง
พูดไปเรื่อยนะ
คุณพระนายเป็นผี
อ้าวเมื่อกี้บอกไม่มีผี
เออ ไม่เป็นวิญญาณน่ารัก
อ๋อวิญญาณน่ารักน่ารัก
วิญญาณโปร่งใส
เนี่ย เนี่ยวิญญาณเนี่ยเนี่ย
วิญญาณเอาเป็นวิญญาณ
ผมเล่นเป็นวิญญาณ
ใช่
น่ากลัวไหม
อ่ะ อ่ะ
กลับมากลับมาหลุดเฟรมหลุดเฟรม
น่ากลัว อ๋อ
อ่ะแล้วเราเป็นยังไง
โอเค
วิญญาณโปร่งใสเขาเป็นวิญญาณโปร่งใส
เป็นวิญญาณเป็นวิญญาณเป็นผี
ดูใส่เลยเหรอ
โปร่งใส
แห่
แม่แม่ด้วย
ใช่
แห่ด้วยมีแห่ด้วย
น่ารัก
อ่ะแล้วเราเป็นไงบ้างเราติดไหม
เราก็เราก็ติดตนติดเชิดแล้วก็ติดเชิดติดวิกด้วย
ติดวิกติดวิก
ติดวิกจริงติดวิกจริง
ผมยาวๆนะ
ผมยาวผมยาวผมยาวบางวันก็รวบบางวันก็ปล่อย
จริง เฮ้ย
บางวันก็มวย
แต่ผมชอบนะผมผมชอบตอนเขาติดวิกนะผมอยากเขาติดวิกตลอด
ทำไมอ่ะ
ผมสวย
อ่ะแล้วเวลามันมันต้องเข้าฉากมันต้องเข้าฉากอ่ะ
โอ้โห
อ๋อมันก็
เออ
หอม
มันก็ไปอยู่บนหน้าเขาอะ
อ๋อเหรอ
ตอนหอมตอนแล้ว
เออกินปากบ้างนะอะไรอย่างนี้เหรอ
กาวฉ่ำ หลายซีนแล้วที่ที่คุณนักข่าวไม่ได้
แต่ว่าต้องทำยังไงหอมเสร็จแล้วต้องยิ้ม
แก้วตาสวยเหลือเกิน
เออ
แต่แต่เสียงในหัวคือ
โอ้ยเหม็นมากโอ้โห กลิ่น
ติดกาวเนาะ
ไม่แกไม่แกไม่ฉันเข้าใจที่แกบ่นเพราะว่าฉันก็เหม็นเอง
โอ้ยมันอยู่ที่หัวไง
แสดงแสดงว่าเบนก็มีปัญหากับ
มันมัน
ใช่
การจิกวิก
คือถ้าถ้าสมมติว่าเริ่มกองแปดโมงเช้าเนี่ย ทุกคนอ่ะจะเริ่มแต่งกินข้าวเสร็จอ่ะแปดโมงครึ่งเริ่มเริ่มแต่งใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่เบฟอะเริ่มแต่งพร้อมกันแต่เบฟจะได้ถ่ายซีนที่สาม
ใช่
เบฟไม่เคยถ่ายซีนแรกเลยถ้าถ้าวันไหนติดผมแล้วเบฟก็ต้องใส่ทั้งวัน
ติดผมก่อน ใช่
ใส่ทั้งวันยาวไปยันแบบว่าสี่ทุ่มก็มี
จริง เก่งมาก จริง
แต่เรา
จริง
ไม่เป็นไรเราชอบอยู่แล้ว
แล้วกิน
มาถึงเราชอบยังไง ชอบแบบนี้เหรอ
มันเหมือนมีใครกระชากหัวให้รู้สึกมีสติตลอดเวลา
อ๋อเหรอ
ดึงตึงแล้วดึงตึง ดึงตึงเลย
มันตึง
แต่มันไม่มีมันไม่มีผลต่อ การแสดงเพราะมันต้องมีความกังวลแล้วมัน มันมันถึง
โอ้ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแบบสติปัญญาอาจจะแบบหายไปบางช่วง
รอดูในซีรีส์ครับว่าจะเป็นยังไง รอดูในซีรีส์เป็นไง
ไม่แต่มันตึงจริง
จริง
แล้วมันยากมาพอมันวิกมันตึงต้อง project หน้าให้ดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะถ้าภาษาปัจจุบันคือแบบอ้อนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อคือตาโตตลอดเลยครับว่าโดนดึง
ไม่ต้องไปเกาหลีหรอ
ไม่
ไม่ต้องเกาหลีตึงเลย
ไม่ต้องไม่ต้องเราอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
แบบตึงเลย เออ
อาจจะเป็นผลดีแต่ว่าเราต้องห้ามลืมยิ้มถ้าเราไม่ยิ้มเราจะเป็นคนเหวี่ยงทันที
จะดูวีนเหรอ
แล้วมันจะอยู่อย่างเงี้ยพี่
ยกนี้ ยกนี้
ซึ่งในเรื่องเราต้องทำตัวน่าสงสารนะ
แล้วเราตัวทั้งสามเราก็ต้องยิ้มเบาๆ
เพราะเราเป็นนายเอกเราไม่ได้เป็นนางร้าย
ใช่
เออ
ซึ่ง
ผมยาวด้วย
นาฏศิลป์ไทยเขาสอนยิ้มในหน้าอยู่แล้ว
ใช่
อ่า
อ่ะตอนนี้สมมติอ่ะลองสั่ง
ครับผม
เราจิกวิกอยู่แต่ต้องยิ้มแล้วก็ต้องแบบว่า
จิกวิกอยู่
ข้อสำคัญให้เขาว่าเออ
เราสะพานเราสะพานอ่า
อ่ะทำไงทำไง จิกวิกอยู่จิกวิกอยู่ด้วย
ไม่จุดไม่จุดตาโตด้วยตาโตเออ
อารามลำ
ตาโตตาโตด้วยตาโตด้วย
อันนี้อันนี้พี่ก็ถามตรงๆเลยอันนี้เราจะข้อสะพานหรือเราจะสิ่งเขาดูหน้าเหมือนไอ้คุณลูกเบฟเบฟสิเบฟเราเป็นนาง
ตาตาตาเลยเบสทุกคน
เป็นนางเอกต้องยิ้มด้วย
ตาเลยเบส
ทุกคนฟังนะการนาฏศิลป์เนี่ยสมัยก่อนอ่ะเป็นการรำระยะไกล เปรียบเสมือนเปรียบเสมือน
อ่า
on stage สมัยนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่าง
อ่า
ใช่
มันต้องชัด
อ๋อ
เวลาเราเขินเนี่ย
ต้องไกลๆต้องไกลๆใช่
แสดงว่าบัตรบัตรห้าร้อยเห็นแน่นอน
นู่นเห็นนู่น ใช่ เห็นนู่น
แล้วเวลาเวลาแต่งหน้าแบบว่าเครื่องเต็มนะ เวลาเจอหน้าเขาทีไรนะ
โอ้
reaction แรกอ่ะไม่ใช่คำว่าสวย
จะเป็น
ว่า
อุ้ย
แล้วนึงตกลงใครเป็นผี ที่พี่ลงมานะบิลลี่กับเบฟ
ไม่ใช่คำว่าสวย
คุณว่านายเป็นวิญญาณเนี่ยตกใจ
อ๋อ
ชีชีจะอุ้ย อุ้ยสวยอ่ะ
มันจึ้งไงมันแบบ
เออต่างคนต่าง
แล้วก็เกานิดนึงแล้วค่อย
ทะลุเข้าตาเพราะว่าในเรื่องเขาลำฉุยฉายก็อยากเด็กสีขาวหน้าขาวอะไรเงี้ยหน้าฉันคอใครอย่างเงี้ยเออ
เออ
ตอนแรกก็เป็น
ใช่
ใช่
โรแมนติกตอนนี้คือ comedy
มีมีความ comedy ในเรื่องด้วย
นี่ไง romantic comedy period น่ากลัวนิดๆน่ารักหน่อย
เราจะได้ดูตัวอย่างไงตัวต่อไปยังไงไอ้ตัวอย่างตัวต่อไปอ่ะ
ตัวอย่างตัวอย่างตอนต่อไปไปว่า สิ้นเดือนตุลาเนี่ยทุกคนได้รับชมกันแน่นอนตัว
ๆใช่
Official Trailer แล้วก็สำหรับอสงไขยเนี่ยสิ้นเดือนตุลาทุกคนจะได้ดูกันแน่นอนเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าภาพบิลลี่เบ้บจะเปลี่ยนไปเลย
ใช่จากเป็น
ถ้าเขาอย่างไงเราจะขอทุกอย่างเลย
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษห้าวตอนนี้ก็จะเป็นว่าหนุ่ม green flag ที่หลงรักไม่รู้สนใจ
เขาจับเขาจับ
เห็นจ้ะเห็นเหมือนกันจ้ะ ไม่ห่วงตัวเลยเหรอ
ตอนนั้นอยู่สัมภาษณ์เนี่ย
เฮ้ย
อ่ะฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่ ไปไปพฤศจิกาค่ะ
ประมาณต้นพฤศจิกาปลายตุลา
ต้นพฤศจิกาครับผม
ฝากฝากนะ
ครับผมฝากซีรีส์เรื่องอสงไขยด้วยนะครับซีรีส์แนว period romantic comedy น่ารักอารมณ์ดี
ถูกต้อง
ใช่ครับของบิลลี่เบ้บเรื่องใหม่ครับผมได้พี่ใหม่จากบุพเพสันนิวาสเป็นผู้กำกับนะครับก็สามารถติดตามได้เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ครับสิ้นเดือนตุลาเจอกันครับ
ครับ